พวกเรา เสียใจเสียดาย ตายของ ผมก็แค่ ร้องเหมือนกัน แค่นั้นไม่ได้ร้อง ผม โลกตรงนี้ก็ยัง แต่ผมกราบพระเจ้าอยู่หัวไม่ของเรา ในห้องนี้ไม่มี ท่านสอนไว้อย่างว่า ใครเป็นครูใครเป็นคนดูแลเด็กๆท่านบอกว่า ให้สร้างคนดี ก่อนที่จะสร้างคนเก่ง ให้ไปช่วยกันสร้างคนไทยให้เป็นคนดี ส่วนคนเก่งแล้ว ไว้สร้างทีหลัง นี่คือที่ท่านสอนไว้ คนดี ลุยเซเมต เป็น50-60 ล้านอาจจะเป็น คนดี เราต้องรักษาพวกนี้ไว้ให้ได้ คนที่ไม่ดีก็ค่อยๆทำให้เขาดี ถ้าไม่ดีก็ไปใส่ล้างเลย นี่คือสิ่งที่ผมได้รับมาจาก รัชกาลที่ 9เป็นสิ่งที่ เราลืมไม่ได้ว่า รัชกาลที่ 9ได้สร้างประเทศของเรา ให้รุ่งเรืองแค่ไหน โดยเฉพาะคนยากคนจน จึงทำเป็นห่วงมาก ชาวเขา ไม่สนใจว่าใส่เสื้อมันรับเสด็จไม่ใส่เสื้อ ผมชอบรูปที่สุดรูปที่คุณยาย ถวายดอกบัวเห็นไหม แล้วคุณยายมาตั้งแต่9 โมงเช้า ไว้จะได้ถวายกะ3 โมงเย็น ไอ้ดอกบัวก็เหี่ยวหมดแล้ว ท่านก็บอกว่า เสียใจนะ ที่ทำให้รอ แต่ท่านก็ทรงรับ ดอกบัวเหี่ยวๆสามดอกนะ ไปจริงๆ เราบรรยายความดีของท่าน วันหนึ่งก็ไม่หมด แต่ว่าผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ คนไทย ก็ ขอให้ทุกคนเป็นคนดี ขอให้ทุกคน ทำบุญได้บุญได้กุศล แล้วก็ ความดี ที่คุณทำ จะเป็นเครื่องปกป้อง คุณเอง สมเด็จเคยรับสั่งกับผมว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัวหรอก ตอนที่ผมเป็นนายก คนก็ด่าพนนเป็น อียิงมั่งอีอะไรมั่งนะ ท่านบอกว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัว คุณเปรมทำความดีไว้เยอะ ไอ้ความดีเนี่ยมันจะป้องคุณเปรมเอง เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงอย่างน้อยที่สุดใจเรา ก็บาย ขอบใจทุกคนนะ ขอบใจในความรู้ ก็ฝาก แหล่เยาวชนเด็กๆกัน ให้เขาเกิดมา ทำความดีให้ได้ ขอบคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพชร พูลเจริญภักดีครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง ตามแนวทาง พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวทาง พ่อหลวงร.10ครับพี่น้องครับก็ เป็นเรื่องราวโชคดีของคนในกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ปลัดกระทรวงที่มาจากกสอ.หรือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมถึง4ท่านนะฮะ ท่านสมชายหานฮีรัน มาท่านพระสุ ท่านกอบ ชัยนะฮะ แล้วก็มาปลัด เนี่ยปลัดคนปัจจุบันเนี่ยนะครับปลัดปั้นลูกชายท่าน สุขวิทย์รังสิตพลครับอันนี้ถือเป็นความโชคดีของพี่น้อง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เติบโตมาเป็นปลัดกระทรวงครับ แต่ที่ดีที่สุดจ้าบและปังที่สุดคือ โชคดีที่คนไทยได้ท่านพิมพัฒนา พรรครวมไทยสร้างชาติ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะท่านพิมพ์เป็นผู้หญิง หัวใจผู้ชายหัวอกสี่ศอกนะฮะ หัวใจใหญ่ใจเพื่อประชาชนของท่านพิมพัฒนาเราต้องให้กำลังใจนะครับ คือ เรื่องราวของ มิตรสังกะสีมิตรแคดเมียม มิตรโสโครกมิตรจีนเทามันเกิดขึ้นในยุคไหนไม่มีใครรู้นะฮะ แต่มันมาบานทะโลกเป็นโกกทะลากใน 2566 ปลายปีต่อ 67 หลังจากที่องคมนตรีลุงตู่ท่าน วางมือและเก็บข้าวของออกจากทำเนียบดูที่ฮะ ความอุบาท ของทุนเทา ขุนนางกังฉินกวนกอบ200,000บางกวน กวนขุนนางกังฉิน เมาเบียร์ดำบางกวน กวนกอบ200,000บางกวนครับนี่นะมันรอจังหวะ อย่าลืมว่าในแวดวงรีไซเคิลเนี่ยรู้มือรู้เท้ากันหมดนะครับ มีนายพลเสียกีบางท่านก็ทำธุรกิจด้านนี้เพราะฉะนั้น เรื่องสังกะสีแคดเมียมไม่ใช่เรื่องเล็กครับการขยับตัวขยับมานานการขนย้ายใช้เวลานานเพราะฉะนั้นมันต้องเคลียร์ทุกฝ่ายนะฮะ รถบรรทุกน้ำหนักเกินหรือไม่วิ่งมาจากตากไปจังหวัดไหนไหนไหนตัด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 ก็แล้วแต่นะครับ วิ่งซ้ายหรือวิ่งขวา ก็ต้องไปดูวิ่งกลางวันหรือวิ่งกลางคืนครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่จะต้องให้กำลังใจ ท่านพิมพัฒนา ต้องเรียกว่า Big Cleaning Day นะฮะต้องกระทรวงอุตสาหกรรมขณะนี้ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่ครับ เหมือนในยุคที่ พี่ตุ๊นะฮะ หรือบิ๊กนมชงเนี่ยพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ ท่านมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านก็ Big Cleaning กระทรวงเกษตรครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ย พี่น้องคนไทยต้องให้กำลังใจท่านปุ้ยพิมพัฒนา พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยทำความสะอาดกระทรวงเกษตรครับ อย่าให้เป็ดมาเกาะกินมาดูดเลือด เอาสังกะสีแคดเมียมเอาสารพิษมาทำร้าย ประชาชนครับ นิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับ เรื่องราวของคนไม่ดีของจีนเทา เกิดขึ้นมาที่ไหนกี่จังหวัดนะฮะไปดูใบอนุญาตบางใบที่คลองหลวง ไปดูใบอนุญาตบางใบที่คลองกิ่ว อันนั้นคือใบเสร็จแล้วไปดูขบวนการนะฮะ เรื่องราวที่บดีมันสะสมเรื่อง รีไซเคิลเนี่ยที่ ก่อนจะเคลื่อนย้ายเนี่ยเอาไวน์ชั้นดีไปให้ใครตะใครไปให้ใครตะใครบางคนเขาไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ก็ไปให้เขานะฮะ ไวน์ไปให้ในพล พิกซิกี้บางคนเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องไอ้พวกนี้ก็เอาไปให้ เพราะนั้นเรื่องราวสังกะสีแคดเมียมในวงการนี้รู้ดีวงการไหนผมก็ไม่รู้ไอ้วงการที่เกี่ยวข้องเนี่ยกรมกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง มันต้องรู้มันต้องมีการตรวจสอบครับ อย่าลืมว่าเรื่องสังกะสีแคดเมียมเนี่ยคนหนองบัวใต้คนแม่สอดคนตาก เขาต่อสู้มายาวนานนะฮะ เรื่องราวนี้กรมนภาค 3กรมนตากผู้ว่าการจังหวัดตากสำนักงานจังหวัดตากและหน่วยงานในจังหวัดตากรู้ดีหมดนะครับ รู้ดีหมดนะฮะ ใครต่อใครใคร connection ใครวงการรู้ดีครับ ผมคุยกับสภากาแฟคนดีเมื่อเช้านี้ที่สวนหลวงร.9 เพราะว่า วันนี้เป็นวันแรงงาน แต่ข้าราชการเขาไม่หยุดนะฮะตอนเช้าเราก็มาเจอกันประจำเขาก็บอกว่า เป็นข้อเสนอนะครับท่านรัฐมนตรีท่านเสนอถึงท่านรัฐมนตรีนะฮะคือปลัดคนนี้ก็เก่งครับพ่อเป็น อดีตรัฐมนตรีสุขวิทย์คาวเทคเนี่ยนะครับตัวท่านก็เก่งท่านปั้นนะฮะแล้วยังมีรองปลัดแอมคู่กายที่เก่งกาจสามารถ เดินฟ้าเดินอากาศได้รู้เรื่องอะไรเยอะเพราะนั้น ก็คงจะทำการอะไรได้ ในไม่ช้านะฮะ แต่ฟังจากข่าวนี้ท่านพิมพ์บอกว่ามันมีปัญหาซะแล้ว มันมีปัญหาทีนี้การขนย้ายมีปัญหาพวกผมเนี่ย พวกคนที่ศึกษาเรื่องสังกะสีแคดเมียมมายาวนานเนี่ยพวกที่เราต่อสู้กับขบวนการที่ไม่ดีพวกที่หากินกับขยะพิษ กากแคดเมียมรีไซเคิลสังกะสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็อยาก มีความเห็นเสนอว่า ท่านปลัดกระทรวงท่านป้านเป็นคนดีมีความสามารถเนี่ย แล้วอย่างกระทรวงท่านแล้วก็ในกระทรวงอุตสาหกรรมแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเยอะนะฮะ เราก็อยากเสนอว่าอยากให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ย เอาท่านปลัดไปช่วยราชการที่สำนักนายกสัก9 เดือนนะครับ ตำแหน่งผู้ทรงวุฒิพิเศษก็ได้นะนี่ข้อเสนอนะครับท่านไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับแต่เป็นข้อเสนอเพื่อให้คนกลางอย่างเช่นท่านนิชาเนี่ยเป็นผู้ทรงวุฒิพิเศษอยู่แล้ว มาเป็น ประธานการสอบสวนและรักษาการปลัดสัก9 เดือนนะทดลองงานสัก9 เดือน แล้วก็ ท่านปั้นก็ไปช่วยราชการที่ สำนักนายกสัก9 เดือนนะครับไม่ได้มีความผิดอะไรเป็นข้อเสนอนะฮะซึ่งท่านพิมพ์ท่านจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติแล้วแต่ดุลพินิจของท่านเพราะว่าผมว่า 6-7 เดือนในกระทรวงเนี่ยท่านย่อมรู้ว่า อะไรเป็นอะไรในกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับมัน ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คนในกระทรวงเขารู้นะฮะเขารู้ดีว่า9 ปี 10 ปีที่ผ่านมาหรือ3 ปีที่ผ่านมามีการบริหารงานบุคคลกันยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย ปลัดกระทรวงเห็นชอบนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปพูดถึงหรือไปกล่าวหาใครนะฮะกับชื่นชมด้วยในการ วางตัวคนที่เหมาะสมของท่านปลัดท่านนี้ put the right man on the right job in the right job อะไรผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะผมคนบ้านนอก แต่ว่าเป็นข้อเสนอเพื่อเป็นธรรมเอาคนกลางเอาท่านนิชาทุวธรรมเนี่ย คนดีเลยครับมาเป็นประธานการสอบครับแล้วก็ระหว่างนี้ที่เกิดมันผิดพลาดคลาดเคลื่อน จนบัดนี้กระทรวงอุตสาหกรรมยังทำไม่ได้สักทีครับผมเรียนท่านพิมพ์พัฒนานะฮะ ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีสุทินคลังแสงเลยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอความร่วมมือครับขอกองทัพบกนะฮะ กองทัพบกมีกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกด้วยฮะ สำนักปลัดมี กรมอุตสาหกรรมทหารครับกองทัพบกมีกรมการทหารช่างอีกนะฮะ ทัพภาค 3ก็มีกองพลพัฒนา เยอะมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องถือโอกาสนี้เป็นกำลังใจให้ท่านพิมพัฒนาแล้วก็ ท่านปลัดปั้นนะฮะท่านปลัดปั้นอาจจะมีงานเยอะ กำงานหนักมามากเนี่ย ผมก็ถือว่าท่านพิมพัฒนาบำเหน็จให้ท่านนะฮะให้ท่านไป เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ สำนักนายกนะครับไอ้ตอบแทนความดีนะครับแล้วก็ให้มีค่าตำแหน่งที่สูงขึ้นแบบปลัดเอาแค่9 เดือนนะครับไปช่วยราชการ แล้วก็เอาคนดีผ้าสีขาวเนี่ยนะฮะ ท่านนิชาทุวธรรมหิรัญบูรณะเนี่ย มารักษาการปลัดและเป็นประธานการสอบรื้อทั้งระบบเลยฮะ หรือใบอนุญาตที่คลองกิ่วหรือใบอนุญาตต่างๆทุกทั้งหมดเลยแล้วมาตอบโจทย์เอานิติวิทยาศาสตร์เข้ามานะฮะเอาพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเอา DSI เข้ามา เอากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกกรมสรรพาวุธทหารบกกรมการ ทหารช่างของกองทัพบกเนี่ยนะฮะ มาช่วยกันรังสรรค์ครับเพราะดูเนี่ยมัน ไปไม่ไหนไปไหนก็ไปไม่ได้ติดยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกติดกักครับ ก็วันนี้เป็นข้อเสนอถึงพวกเราเนี่ย คนรักประเทศไทย คนปฏิเสธคนที่เป็นมิตรกับสังกะสีแคดเมียมนะครับพวกเราปฏิเสธ คนที่เป็นมิตรหนึ่งเป็นมิตรที่สังกะสีแคดเมียม สองเป็นมิตรกับทุนเทา สามเป็นมิตรกับสารพิษครับ นะฮะทั้งสามอย่างเนี่ยเราขอปฏิเสธหมดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ เพื่อส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองกับผม ขอส่งกำลังใจให้ท่านพิมพัฒนานะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กรุณาเฉ่งปีครับแล้วก็ยกเครื่องกระทรวงอุตสาหกรรมทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ
พูดกันมาหลายท่านเนี่ยนะครับผมก็ย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานพอสมควรนะแล้วจริงๆแล้วก็เกิดมาตั้งก่อนปี57แล้วตัวตู้ห่าวเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปี54นะครับมีการอนุมัติอนุญาตเรื่องสัญชาติต่างๆตั้งแต่54กระบวนการเรื่องสัญชาติก็เดินมาเรื่อยนะจนกระทั่งถึงรัฐบาลปัจจุบันในเมื่อท่านเสนอมาตามนั้นแล้วตรวจสอบแล้วมันถูกต้องมันก็เป็นการอนุมัติตามขั้นตอนตามกฎหมายคิดย้อนกลับไปให้ผมนิดนึงก็แล้วกันนะเกิดมาตั้งแต่ก่อนปี57ที่เขาเข้ามาแล้วพฤติกรรมเหล่านี้ เมื่อเราทราบในวันนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมที่ผ่านมาไม่มีใครทราบเลยหรือไงวันนี้ก็ต้องมีการฟ้องร้องมีการให้ข้อมูลมาจากประชาชนภาคประชาชนซึ่งผมก็รับมาหมดทุกเรื่องนะครับเมื่อผมทราบผมก็ให้สืบสวนสอบสวนเพราะจริงๆแล้วก็ไม่อยากกระโทษใครมันอาจจะถูกปล่อยปละมานานแล้วเงินเหล่านี้ผมย้อนกลับไปให้สอบสวนกลับมาว่ามันใช้กันมาอย่างไรเมื่อไหร่ก็ทราบว่าได้ใช้ในการซื้อกิจการอสังหาริมทรัพย์เรียกว่ายกหมู่บ้านนะครับผมไม่ทราบบริษัทของใครเหมือนกันยกหมู่บ้านหลายหมู่บ้านด้วยกันสำหรับรัฐบาลนี้ไม่มีแน่นอนนะครับในการขายบ้านและแถมสัญชาติให้เนี่ยไม่มีนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ